การประชุมคณะกรรมการพิเศษของดีเอสไอเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไม่สามารถลงมติได้เนื่องจากบางข้อมูลยังไม่ครบถ้วนต้องรอคำชี้แจงจากกกตแต่จะมีการประชุมกันใหม่วันที่ หก มีนาถึงตอนนี้ต้องบอกว่าได้ต่อลมหายใจชั่วคราวสวสายสีน้ำเงิน
มัน มันมันเป็นข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือคนมาไม่ครบ
คนมาไม่ครบด้วย <laughs> ขาดไปสามคน
อ่ะ
ผมว่ามูลเหตุจริงๆนอกเหนือจากคนไม่ครบแล้วนะเกิดการล็อบบี้กันหนักครับ
ครับ
อ่า
เออนะล็อบบี้นะ
ล็อบบี้หนักครับ
ไม่เรา
ล็อบบี้คืนวันที่ยี่สิบสี่หนักเลยต่อเช้าวันที่
ทำไมสังคม สังคมไทย
อ่ะ
อืม
ทั้งเรื่องซักฟอกทั้งเรื่องไอ้สวสายสีน้ำเงินเนี่ยมันล็อบบี้กันหนักจริง
ไอ้นายล็อบบี้นี่สำคัญ
อ่าอ่า
<laughs> การล็อบบี้นะแล้วก็แน่นอนฮะที่ดีไอข้อมูลดีไอที่สอบสวนมาก่อนหน้านี้สวสายสีน้ำเงินที่เกี่ยวข้องกับการฮั้วมี
ครับ อืม ครับ
อ่า
โพยมีอะไรชัดเจนกากันเหมือนเหมือนหมดเนี่ยมี
อ่ะ อ่ะ
อ่า
อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบคน
ร้อยสี่สิบคนตรงกับที่เราพูดครั้งแรกของการเลือกตั้ง
อืม
ว่าเขาได้มาสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน
ใช่
อืม
แต่ว่าทำไมรัฐมนตรีทวีสอดส่องบอกว่าได้ข้อมูล
อ่า
หนึ่งร้อยสามสิบแปด
นะหนึ่งร้อยสี่สิบคนแต่ว่าในร้อยสี่สิบคนเนี่ยเป็นสำรองหนึ่งคนนะ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นสวตัวจริงยังไม่ขึ้น
อ๋อ ยังไม่ขึ้น
อีกคนหนึ่งเป็นสวก็เสียชีวิตไปแล้วครับ
อ๋อก็เลยเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด
เหลือร้อยสามแปด
ตอนนี้สวในสภามีหนึ่งเก้าเก้าครับ
อ่า
อืม
อ๋อแปลว่าไอ้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบคนที่บล็อกกันมาเนี่ย
ครับ
มันหัวหมด
หมด
หัวหมดครับที่หัวหมดเพราะว่ามีโพยทุกคนครับ
มีหมด
อ่า
มีพวก
นี่คือปัญหาในกระบวนการเลือก
อ่า
สวครับ
เอาตั้งแต่ปีหกเจ็ดมีการร้องเรียน
ครับ
มาอย่าง ดี เอส ไอ นะมีผู้ร้อง
ครับ
อ่า
อันนี้กระบวนการ ดี เอส ไอ นะ
อ่า
แล้วก็ยี่สิบห้ากันยาปีหกเจ็ดเนี่ยดี
ครับ
เอส ไอ ก็ปรึกษากกต
ปรึกษาปรึกษา
อ่า ดูให้ดีนะปรึกษา
ปรึกษา ปรึกษาในขีดเส้นนี้นะฮะ
เออ
การปรึกษาเนี่ยความปรากฏแล้ว
อ่า
ความปรากฏแล้วแล้วก็เพราะบางส่วนที่กกตปรึกษาเนี่ยในส่วนของอาญาเนี่ย
อ่า
อ่า
กกตไม่ได้มีอำนาจไง
อ่า
อ่า
เลยต้องปรึกษา ดี เอส ไอ ไง
ใช่
ถูก
แล้วก็อ่ายี่
ผลมาสามเดือนกกตแจ้งกลับไปที่ ดี เอส ไอ ครับ
อืม
เออ
แสดงว่ากกตยอมรับในอำนาจของ ดี เอส ไอ แล้ว
อ่า
ใช่
นะต่อมาสามกุมภาเดือนเดียวนะ ดี เอส ไอ แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมไปที่กกต
อ่า
เออว่าพบอะไรบ้าง
ว่าพบอะไรบ้าง
อ่า
ครับ
สิบเก้ากุมภากกตยืนยันว่าไม่มีเรื่องเสนอให้บอร์ดกกตครับ
ไอเนี้ย ไอเนี้ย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 เขาไอเนี้ยฮือฮามาก
อันเนี้ย อันเนี้ยกกตไม่มีเรื่องเสนอบอร์ดกกตบอร์ดกกตรอดนะ
เออ
แต่สำนักงานกกตไม่รอด
แต่สำนักงาน สำนักงานคือเลขาธิการกกตนะแหวงนะจะหนักหน่วงนะตรงนี้
ใช่
แต่แต่ล่าสุดได้ข่าวว่าบอร์ดกกตกำลังประเมินประเมิน เคพีไอ
ประเมิน เค พี ไอ เพราะว่า
อ่า
พอประเมิน เค พี ไอ ปั๊บมีคนบอกว่าห้ามแตะ
อ่า
ห้ามแตะเลขามีด้วยแบบนี้
มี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 
เอา
ห้ามแตะเลย
มี
เอาผมว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าตอนนี้อำนาจในการบริหาร
คนเดียวกันไหม คนเดียวกันไหม
น่าจะ
สำนักงานเนี่ย
คนเดียวกันไหม
เป็นของกกต
อ่า
ต่อมายี่สิบสองกุมภานี่แค่สามวันนะ
ครับ
ครับ
ประธานกกตเนี่ย
ยอมรับ
ยอมรับว่ามีหนังสือจาก ดี เอส ไอ จริงๆ
อ่า
อ่า แล้วจะเอายังไงตอนนี้
ยี่สิบห้ากุมภาก็บอร์ด
และ ที่ประชุม
ก็ไม่ยังไม่ลง
ที่บอกว่าเข้าเข้าแบบว่ามินเมมากก็เลยต้องเลื่อนไป
อ่ะ แล้วที่เข้ามินเมมันเข้าอะไรอ่ะ
อ่า
ครับ
มันเข้าแบบนี้ครับ หลักฐานโพยและหัวการเลือกสวมันประจักษ์ชัด
เออ
อืม
จากคำร้อง
เออ
คำร้องแรกคือคำร้องของพลตำรวจตรี
อ่า
อ่า
เรื่องการคัดเลือกที่ปทุมครับ
ปทุม
ปทุมธานีใช่ไหม
อ่า
คำร้องที่สองเป็นคำร้องขอให้ตรวจสอบการเลือกสวที่ ระดับอำเภอระดับจังหวัดที่มีการบล็อกกันทั้งประเทศและจ่ายเงินกันทั้งประเทศ
อืม ครับ อืม
ครับ
นี่ต่อมาคำร้องที่สามร้องตรวจสอบคุณสมบัติครับ
ครับ
อืม
เพราะกกต.รับรองแต่ไม่มีการตรวจสอบคุณสมบัติ
ตั้งแต่ตอนสมัคร
ตั้งแต่ตอนสมัครอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นมันมีสองทาง
ครับ
นะฮะตอนนี้คือหนึ่ง ดีเอสไอทำ
อ่า
ครับ
นะฮะมีอำนาจสอบสวนคดีอาญามีอำนาจอยู่แล้ว
สอบสวนคดีอาญา
ครับ
ไม่ใช่คดีเลือกตั้ง
อ่า
นะฮะกกต.คดีเลือกตั้ง
นี่เป็นอำนาจโดยตรง
เออ
อ่า
เอา
มีอำนาจ
ผมถามว่าตอนนี้นะถ้ากกกกตไม่ทำ ดี เอส ไอ ไม่รับเป็นคดีพิเศษนะ
ครับ
โยกไปที่ตำรวจเลย
เออ
เพราะมันเป็นคดีอาญา
โอ้ยตำรวจก็สั่งได้
อ่ะสั่งได้แต่เรื่องนี้
คุณเห็นไหมตอนเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นเลยนะคนที่ไม่เข้าประชุมอ่ะ
อืม
ตำรวจทั้งนั้น
ยังไงยังไงเสียนะ
คนเข้าไป
เรื่องนี้มันมีมูลมาแล้วมันต้องมีคนรับผิดชอบ
ไม่เอาคือ ไม่เอาตำรวจอย่าให้ตำรวจสอบเพราะตำรวจสั่งได้ นะเพราะไอ้ชัดเจนมากการประชุมวันที่ยี่สิบห้าพลตำรวจเอกพลตำรวจโทไม่เข้าสามคน
อ่า
ไม่เข้าเลยนะ
อ่า นี่
คนที่เป็นตำรวจไม่เข้า
ในองคาพยพของคณะกรรมการคดีพิเศษอ่ะมันมีสามส่วน
ครับ
อืม
หนึ่งได้มาโดยตำแหน่งครับ
อ่า
เป็นคณะกรรมการโดยตำแหน่ง
อืม
สองเป็นคณะกรรมการในระดับรัฐมนตรี
อ่า
สามเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
ผู้ทรงคุณวุฒิ
ผู้ทรงอาวุธมีทั้งหมดเก้าท่าน
อ่า
ปัญหาคือตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบห้าครับกลางคืนนั้นนะพี่ช้างกลางคืนยี่สิบสี่รุ่งขึ้นยี่สิบห้า
อ่า
เขาบอกว่าตอนตอนตัวเลขตอนตอนแรกไม่รับเป็นคดีพิเศษอ่ะห้า
อ่า
ตอนดึกๆเพิ่มเป็นเจ็ด
อ่าแล้วก็ตอนกัวมินเม สั่งห้ามเข้าประชุม
ถูก
สั่งห้ามเข้าอยู่
อ่ะ
เออ
เนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งเป็นประธาน ดี อี เอส ดีเอส
อ่า
ไอ
อ่า
นะบอกว่าไงครับ
พิจารณานี่ก่อนก่อนก่อนจะเข้านะ
อ่ะ อืม
ภูมิธรรมบอกเลยการพิจารณาเนี่ยเรามองในมุมอำนาจของ ดี เอส ไอ อย่างเดียวนะ
อืม
อืม
ไปดูข้อเท็จจริง
ครับ
ถ้าไม่ใช่อำนาจ ดี เอส ไอ เนี่ย ไม่เอาแต่หากข้อเท็จจริงชัด
อืม
กกต.ต้องดำเนินการต่อส่งต่อไป
แล้วถ้า แล้วถ้ากกต.ไม่ดำเนินการ
ครับ
อันนั่นแหละจะเจอมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแล้วล่ะ
อ่า
ไปดูอำนาจ ดี เอส ไอ ที่บอก ดี เอส ไอ มีอำนาจเต็มในการพิจารณาเรื่องด้านอาญา
อ่าตั้งแต่มาตราเจ็ดสิบเจ็ด
เออ
ครับ
ของพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสวนะ
อ่า อ่า
กำหนดให้มีการอ่า
หัว
ว่าหรือเรื่องอื่นนี่นะ
อ่า
ถอนตัว ถือว่าเป็นความผิดทางอาญา
อ่ามาอันนี้นะ
ไม่ใช่แค่เลือกตั้งอย่างเดียวนะ
เออ
หัวตั้งหัวกัน
ถ้าหัวหรือถอนตัวสมัครแล้วถอนตัว
หัวหัวหัว
อ๋อเออมีมีมี
อ๋อ มีความผิดอาญา
มาตราเจ็ดสิบเจ็ดนะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่กกตอย่างเดียวนะ
เออ
พี่ช้างนี่มันเขียนไว้ชัดขนาดว่ากำหนดให้การหัวหรือจูงใจให้ผู้สมัครอื่นเข้าสมัครหรือถอนตัวหรือกระทำการใดๆนะผิดอาญาเลยนะ
ใช่ อ่า ใช่ อืม กระทำการใดๆ กระทำการใดๆหมายถึงการบล็อกโหวต
บล็อกโหวตและกา
คือตั้งแต่ไปดูเจตจำนงเช่นสมัครเพื่อ
อ่า
อ่า
เป็นสวแต่ไม่เลือกตัวเอง
ใช่ อ่า
ได้หมดนะ
เออ
ได้หมดมีโทษทางอาญา
อ่ะตอบ เอาพี่ช้างต่อไป
อ่ะแม้ว่าพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสวจะไม่อยู่ในบัญชีท้ายพระราชบัญญัติคดีพิเศษนะแต่คณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยนะครับสามารถวินิจฉัยได้ว่าอยู่ในอำนาจ
คดีพิเศษ
ดีเอส ไอ หรือไม่
ที่กำลังทำอยู่
อืม
ก็มันมีข้ออื่น
กำลังทำอยู่
ครับ
อืมอืมอืม
ๆนะ
อาจมีข้อแย้งต้องให้กกต.สอบสวนส่งศาลฎีกาก่อนไหม
อ่า อ่า
อ่า
แต่ตรวจสอบแล้วไม่มีกำหนดไว้ตรงไหนเลย
อ่า อืม
ว่าต้องไปผ่านกกต.ก่อน ดี เอส ไอ
เพราะ
อ่า
คือ
มันไปมันไปคนละทาง
ใช่
อ่า
ทางคดีเลือกตั้งกกตว่าไปที่ศาล
กกตไป
ไปศาลรัฐธรรมนูญ
คดีอาญาเลือกตั้ง
ไปศาล
เออ
ศาลฎีกาเลือกตั้งแต่ถ้าเป็นคดีอาญาไม่ต้องรอกกตครับ
เลือกตั้ง เออ
ดีเอส
เออ
ไอ สามารถดำเนินการไปได้เลยครับ
อืม
ครับ
เพราะมันเป็นคดีอาญาครับ
นี่ที่ผมบอกเนี่ยเห็นไหม
นี่
คนที่เป็นพลตำรวจเอกไม่เข้า
เออ
สามคน
เออ
มีใครบ้าง
อ่ะเนี่ย
ผบตร
ผบตรนะพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรบิ๊กตาย
ครับ ครับ อ่า
บิ๊กต่ายเนี่ยมอบ
บอก อืม
มอบตามตำแหน่งนะมอบให้ผู้ช่วยผบตร
แล้วผู้ช่วยผบตรก็ไม่มา
คือผมไม่สงสัยอื่นนะคนอื่นไม่มาไม่มานะแต่ผมสงสัยผบตรเนี่ยแหละ
อ่า
เออ
คือผบตรอาจจะติดพันธกิจ
อ่า
อ่า
เข้าใจได้
อ่า
อ่า
เข้าใจแต่มอบให้คนอื่นแล้วไม่เช็คก่อนว่าคนอื่นที่มอบอ่ะเขาไม่เขาไม่ว่างด้วย
พี่วี พี่วีในในการมอบอ่ะผมไปดูแล้วการมอบเนี่ยเขามอบให้ผู้ช่วยผบตรหรือรองผบตรที่ดูแลเกี่ยวข้องกับกฎหมายและคดีครับ
ฮะ ก็มีกี่คนล่ะ
ก็ก็มีหนึ่งคนนี่ไง
เอาแล้วลองลองผบตรไม่ได้เหรอ
มอบรองได้
จริงจริงมอบได้หมด
มอบได้
มอบได้หมดแต่เขามอบกันมาแต่ตั้งแต่เดิมเลยคือคนเนี้ย
เพราะว่า มันเป็นโดยตำแหน่งมันเป็นโดยตำแหน่งก็มอบ
แต่พี่ช้าง
คนคนเนี้ย
ได้
เราคิดง่ายๆแล้วเราจะให้ใครไปแทนเราไป
เออ
อ่า
เนี่ยเราต้องเช็คก่อนไหมว่าคุณสมชายว่างไหม
ถูก
เออ
ก็ต้องโทรบอกเฮ้ยว่างเปล่าไปประชุมแทนฉันหน่อย
สะดวกไหม เออเรื่อง เรื่องสำคัญนะ
อ่า
อ่า
เออ
แสดงว่าเรื่องนี้มีปัญหา
อ่าแล้วกกตผู้ทรงคุณวุฒิ
นี่ผู้ทรงคุณวุฒิได้รับเลือกมาในฐานะผู้ทรง
อ่า อ่า
ป่วยครับ
อันนี้ไปอันนี้ไปแทนไม่ได้ครับไม่มี
ป่วย ป่วยกระทันหัน
ไม่มีคนแทนครับอันนี้แทนไม่ได้
ป่วยกระทันหัน
แอดมิด
อ๋อ
ในทางการเมืองเวลามีปัญหาแล้วแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเขาบอกว่าไง
ป่วยการเมือง
เอาคนที่สาม
สำราญ
พี่สำราญพลตำรวจโทสำราญ นวลมา
ติด
ติดภารกิจครับ
อันนี้ภารกิจสำคัญ
ภารกิจสำคัญ
ภารกิจต้องต้องสำคัญ
สำคัญ
อ่า
แต่ผมทราบว่าท่านติดภารกิจสำคัญครับ
สำคัญ
สำคัญสำคัญ
เออติดสำคัญติดสำคัญ
อ่า
อันนี้อันนี้รู้
อ่า
และแน่นอนครับเมื่อดีเอสไอเล่นแบบนี้ จริงก่อนหน้านั้นแล้วนะว่าจะมีการพิจารณาในคดีพิเศษเนี่ยสวสายสีน้ำเงินเลยแหละ
โอ้ยออกมาแถลงออกมายื่นตรวจสอบจริยธรรมคุณทวีสอดส่อง
จะถอดถอนนะ
และจะอภิปรายด้วย
อภิปรายจะยื่นตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าสาม
อภิปรายแบบไม่ลงมติ
เออ
อภิปรายทั่วไปไม่ลงมติ
อ่า
เออ
และจะยื่นสอบจริยธรรมและถอดถอนสองบุคคลก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและอธิบดี
อ่า ที่ทำ
ดีเอสไอ
ดีเอส ไอนะ
อ่า
โอ้
คือการยื่นตามมาตราหนึ่งห้าสามเนี่ยเกิดมาครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์
ครับ
ฮะ
ตอนยื่นอภิปรายคุณเศรษฐาทวีสิน
เออนะยื่น
จำได้ไหม
ยื่นนะแปลก
อ๋อ
ใช้มาตราหนึ่งห้าสาม
ตอนนั้นก็บอกสวสายลุง
อ๋อ
อ่า
ลุงนู้นนะส
อ่า
อ๋อ
วสายลุงนะ